ชะไป
เชิญประธานเปิดตัดริบบิ้น
ประธานเปิดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตัวลูกมา มาแล้วผัวเมียแมว
คู่ผัวตัวเมีย
<coughs> เมียแมวลงมาก่อน อ้าวลืมเปิดสแตน มาลืมเลยตอนนี้ โอเค
โอ้ย
อ้าวไปนู่นแล้วเรียบร้อยแล้วปี้ เรียบร้อยเราด้วย
เฮ้ย
ไม่ได้มานานนะลืมหมดเลยเนี่ยต้องหลบยังไง
คัมออนเบบี้ เฮ้ย
จะเสียสมาธิเพราะอีแรปปี้เนี่ยแหละ <laughs> บอกตามตรง
อะไรชื่อออกจะน่ารัก
มันน่ารักเกินไปเลย <laughs> โอ้อะไรวะตีแป๊บเดียวแตกหมดแล้ว
เหลือกลางตัว
หน้าเหลือหน้าเหลือหน้าหน้ากับ
เขาหลังก่อนเขาหลังรอแล้ว
โอเค หน้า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 
วิ
เรียบร้อย มาแล้ว มาแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
มาโอ้โหพอดีเลย
ลมหายใจไม่ต้องพ่นไปปั่นลิสเตอรีนเอาละกัน
สามีแมว เอ้ย
โอ้โหขย้ำนะ
เชื่อไหมเดี๋ยวบอดมันต้องโดนผลึกนั่น
ฉันเสียใจ
<laughs> แตกมายังข้างหลัง
เหลือกลางหลังกลางหลังยังไม่แตก
โอเค เอามัน โอเคแตกแตกแตกหน้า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 
จะหอนแล้ว จะต้องหอนละ
เออ
แอะ แอะ จะหอนแล้วจะหอนแล้ว แล
เออ้ โดนจนได้
ว
อ้าวหักหมดแล้ว
อ้าว แตก
สวีดัด
อ้าวตาย
บายแจ้อยานะ
ตาย
โอ้โหไวโคตร